สวัสดีครับกาสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านครับ พาชมบรรยากาศครับ ยามบ่ายๆครับพี่น้อง อยู่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง พากันพักผ่อนครับ อยู่กิน และมีอาหารครัวครับ ช่วงบ่าย ซักชุดซัก แพรตาก นี่ครับ เตรียมเก็บครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองที่สามแล้วครับที่เอาออกมาตากแดด ซักตากแดดไว้ได้หลายชุดครับ นี่ครับ ซักตากแดดไว้ เตรียมเข้าเก็บ เก็บเข้าโกดังครับพี่น้อง นี่ก็กำลัง รื้อครับ ตอนนี้รื้อเฮ็ดใหม่ครับหลังนี้ครับ ซ่อมแซมเปลี่ยนสังกะสี เตรียมพร้อมครับพี่น้อง เตรียมพร้อม นี่เป็นห้อง ห้องเย็บ ห้องเก็บ ห้องตัด เฮ็ดหัวครับ หลายๆอย่างครับ ทั้งชุดทั้งหยังครับ อยู่นี่เบิดครับ คือด้านบนครับเฮ็ดใหม่ เฮ็ดใหม่ซ่อมแซมใหม่ ปรับปรุงใหม่เบิดครับ ทั้งเย็บชุด ทั้งเก็บชุดครับอยู่นี่ ทั้งเฮ็ดหัว เฮ็ดขน เฮ็ดหยังต่างๆครับ กระบะทุกอย่างครับเฮ็ดอยู่นี่เบิด ชุดมีแต่สวยๆงามๆนะครับพี่น้อง ตากเก็บครับ ซักเสร็จ ตากเสร็จก็พับเก็บ ลูกๆก็นอนพักครับ พักผ่อน กำลังเคลียร์ทำความสะอาดครับ ใกล้จะแล้วแล้วครับเนี่ย
อ่าเจ้าจานบอลมาเอาอย่างเจ้าแล้วเขาจ้าง ลืมแล้ว
ใจเย็นๆก็พอ ดีปานใดแล้วเขาเจ้าบ่ด่าเจ้านี่เจ้าลัดคิวเพิ่นเด่น
โอ้ยบ่ได้ลั่นแล้วเจ้าเฮ็ดให้เนาะเดี๋ยวจ้าเจ้าตัวเจ้าเฮ็ดให้ข่อย ข่อยยกขึ้นไปตั้งไว้ซื่อๆว่าน่ะเป็นหยังก็สิบ่ใส่เป็นแผ่นเต็มปากโลด
เออ บ่ใส่เบิดไม้แล้ว
เออใส่กันได้
โอ้ยกันซอยให้ก็จมเด้อใครใส่เบิดฝาซะเนาะ
อืม
ใส่เบิดเป็นแผ่นไปเลย
เอาใส่เบิดไผ่เป็นแผ่นเลย
อืม
เอาเราค่อยได้
นี่ก็ยังเตรียมครับรอเคลียร์ น่าจะรอช่วง ปิด วงหนึ่งเสร็จสิ้นครับก็จะเริ่ม
เสียบ
มีการออดิชั่นมีการ
เสียบนิ้วเดียวตัว
ซ้อม
นิ้วเดียวก็นิ้วมือ
เพราะว่าตอนนี้ก็ ศิลปินก็เริ่มทักเข้ามาหลายเติบแล้วครับ สำหรับออดิชั่นฤดูกาลใหม่ครับ แดนเซอร์ก็เหลืออีก บ่หลายครับก็ใกล้เต็มแล้วคือกันครับ
มายังเด็กบ่มีเงินเลย มีเงินจักเที่ย
บัดนี้ก็สิได้เซ็นไว้แล้วอั่น
เฮ้ย โอ้ เออแม่ค่ะก็มาตั้งมันอยู่หม้องเก่านี่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย
อืม ย่างออกมารอบหนึ่งก็เลยบ่เห็น มาเห็นรอบบ่าย
คันบ่มาก็ย้านลูกๆบ่ได้กินเจ้าของก็สิบ่ได้เงิน คันบ่มาก็ย้านลูกๆบ่ได้กิน คันบ่มาก็ย้านลูกๆบ่ได้กิน
กับร้านประจำครับพี่น้อง
ทุกมื้อมาบ่ทัน
<laughs>
มามามาใจมาใจ รอน้ำม่วงข้าว จ้ะ อย่าเลยเด้อลูกเด้ออย่าใจร้อนเด้อ หาคิวเลยเด้อ อย่าใจร้อนนะคะ อืม วางในอีกเน้องบ้าน อ้าว
เริ่ม
เลิกมาและติ
ตื่นเริ่มทยอยกันเข้ามาครับ
โอ้
ทำความสะอาดเคลียร์อุปกรณ์
ยแม่ก็ลืมอีกละมื้อนี้ก็ได้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ มื้อนี้ตาบ่อยู่นี่ เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวที่ลืมบัด เอาโอเคเดี๋ยวแม่โทรหาตาให้ เดี๋ยวไปค่ะตังด้อย
ของข้างล่างเปิดคอนเสิร์ตแล้ว
อ๋อเดี๋ยว ผู้ใดล่ะ
มือบอก
ผู้ใดล่ะ
ของข้างล่างเปิดคอนเสิร์ตแล้ว ของข้างล่างเปิดคอนเสิร์ตแล้ว ร้องเพลงในที่โสครับ
<laughs> แดดดีครับบรรยากาศ คือบ่เห็นเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนออกมาคือบ่เห็น
อืมอืม อย่างนี้ได้ลูก เธอไม่เคยถามแม่ดู
แบงค์ร้อย
เอากระแบงร้อยกระท่อนหกสิบแต่ถือเอ้ยท่อนสี่สิบ
สี่สิบนั่นนี่
กระท่อนสี่สิบมันถุงละ
ถุงละ
หกสิบบาทเอ้ยถุงละสามสิบ
ถุงละหกสิบนี่ ถุงเดียวเด้
เอา ตายแล้วคอยเฮ็ดโบราณเนี่ยเจ้าพร้อมเลยบาดนี้
บา
เอ้
ด
ย
เฮ็ดดีแท้เอามา
แบบนี้ต้องเอาของเลย
เออ
โอ้ยเนาะเนี่ยค่ะ ตายตายแล้ว เฮ็ดคืนหน้าที่แล้วว่าติ
<laughs> ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง
โอ้ย จ้ะจ้ะ
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
<laughs>